หลังจากที่ไม่นานมานี้ได้มีไวรัลกันขนาดใหญ่ในเรื่องของตุ๊กตา เอ่อ จะเรียกยังไงให้ไม่ติดเหลืองดี ก็ตุ๊กตายางนี่แหละครับ ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ที่ดีไซน์มาโดยยึดเอาหน้าตาของ TIFA เป็นต้นแบบ โดยที่ TIFA เวอร์ชันนี้จะมีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร มีรอบอก แปดสิบสอง เซนติเมตร รอบเอว ห้าสิบแปดจุดห้า เซนติเมตร และสะโพกที่ หนึ่งร้อย เซนติเมตร มีน้ำหนักที่ สามสิบห้าจุดห้า กิโลกรัม สนนราคาผ่านตัวแทนไทยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาท โดยที่ต้องโอนมัดจำล่วงหน้า ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หรือว่าครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะ pre-order แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ สอง เดือนในการรอของมาส่ง แต่ตอนนี้เท่าที่เห็นก็มีพร้อมส่งอยู่ สอง ตัวนะครับ จากทาง Animedoll Thailand ถ้าใครสนใจก็ลองทักเพจไปได้นะครับ จริงๆแล้วตัวสินค้าแบบ original จะมีแต่ตัว แล้วก็แถมลูกตามาให้นะครับ แบบที่เรามองเห็นจากภายนอกก็รู้สึกว่าสวยงามดีอยู่แล้ว แต่ในเวอร์ชันนี้จะเป็นรุ่นของ Soft Head ที่จะมีการออกแบบภายในปากอย่างสมบูรณ์แบบ เพดานปากแบบเหมือนจริง ซิลิโคนลิ้นแบบนิ่มและที่สำคัญมีกระดูกคาง ขากรรไกรที่สามารถอ้าและหุบปากได้ เหมือนสัมผัสกับใบหน้าคนจริงๆ แล้วก็เห็นว่าจะมีของแถมเป็นออปชั่นวิกผมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็เป็นสิทธิ์ที่สามารถซื้อหัวเพิ่มได้แบบ Soft Head ของทาง Game Lady ในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางค่ายผู้ผลิตตุ๊กตานี้ก็มีชื่อว่า Game Lady Doll ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มศิลปินแล้วก็โรงงานผู้ผลิตตุ๊กตายางสมจริงนี้ขึ้นมา โดยอ้างอิงจากตัวละครในเกมเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นซีรีจาก The Witcher สาม แล้วก็ Aerith จาก Final Fantasy เช่นกัน โดยที่ค่ายนี้จะใช้ Platinum Silicone ในการผลิต ซึ่งเป็นวัสดุที่ค่อนข้างมีราคาสูง ต่างจากตุ๊กตาทั่วไป หรือว่าค่ายอื่นๆ ที่จะใช้วัสดุเป็น ที พี อี หรือว่า Thermoplastic Elastomer ที่เป็นโพลิเมอร์ประเภทหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าคุณภาพสูงกว่ายางทั่วๆไป ดีกว่าตุ๊กตายางในเวอร์ชั่นสมัยก่อนก็คือกระบวนการที่ขึ้นรูปได้ง่ายสะดวก แล้วก็เร็วกว่ายางแบบทั่วๆไป มีการทนความร้อนได้ดีกว่า แล้วก็สามารถแต่งเล็มปรับโครงหน้าหรือว่าเหลานิ้วได้โดยใช้ความร้อนในการเหลาออกได้เลย แต่ก็ต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญเท่านั้น คนทั่วๆไปก็มีเละแน่นอน แต่กับแพลตินัมซิลิโคนที่ความทนทานอาจจะไม่ได้สู้กับ ที พี อี แต่ก็ต้องยอมรับได้อย่างหนึ่งเลยว่าสัมผัสของมันนั้นนุ่มเด้งสู้มือ มีสัมผัสและก็แรงต้านที่ใกล้เคียงกับการกดลงไปบนผิวหนังของมนุษย์ที่เสมือนว่ามีผิวหนังไขมันแล้วก็กล้ามเนื้อของมนุษย์จริงๆ นี่ก็คือจุดที่ทำให้วัสดุแพลตินัมซิลิโคนเอาชนะ ที พี อี ที่เป็นโพลิเมอร์ประเภทเดียวกับเสื่อโยคะได้นั่นเอง ทีนี้ผมจะลองมาชวนมองกันว่าตุ๊กตายางเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องอย่างว่าอย่างเดียว แต่จริงๆตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาพัฒนามาเพื่ออรรถรสในเรื่องอย่างว่าจริงๆ แต่เดี๋ยวก่อนจากการที่มีคนเข้าไปสัมภาษณ์แล้วก็ทำสารคดีเกี่ยวกับผู้ซื้อแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกับตุ๊กตาเหล่านี้กลับให้แง่มุมที่หลากหลายของสิ่งสิ่งนี้ที่สังคมนั้นมองมันผ่านจากเลนแห่งกามราคะเพียงอย่างเดียว เริ่มจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งภาพจำของใครหลายๆคนก็ขึ้นชื่อในเรื่องของเสรีภาพทางเพศกันอยู่แล้ว ตุ๊กตายางนั้นอาจถือกำเนิดมาเพื่อตอบสนองทางกาม แต่นั่นก็ซ่อนปัญหาที่พ่วงมาเยอะพอสมควร เนื่องจากคนญี่ปุ่นโดยบุคลิกแล้วที่เราพอจะนึกภาพออก คือมีนิสัยขี้อาย สงบเสงี่ยม ดูเป็น conservative personality ซึ่งนั่นก็ส่งผลทำให้ประชากรนั้นหาคู่กันได้ยาก และด้วยความเป็นมนุษย์ เรามีความอยาก เรามีแรงขับทางเพศ เพราะงั้นเราคงไม่มาไกลได้ถึงวันนี้ แต่ด้วยสภาวะสังคมที่ตึงเครียด ประกอบกับนิสัยที่เหนียมอาย ก็ก่อให้เกิดความเครียดและก็ความวิตกกังวล ซึ่งนำพาให้ญี่ปุ่นเข้าสู่ประเทศที่มีการฆ่าตัวตายเป็นอันดับต้นๆของโลก ซึ่งทางการก็ไม่ได้ละเลยในปัญหานี้ ก็เลยให้เสรีกับเรื่องเพศนี้ ได้ให้ผู้คนมาปลดปล่อยแรงขับทางเพศกันซะบ้าง แล้วก็การพัฒนาก็เริ่มต้นขึ้น การแข่งขันในตลาดราคาทางเลือกนี้ก็สูงขึ้นไม่ใช่น้อย ไม่ว่าจะเป็นการขายบริการ หนังผู้ใหญ่ ของเล่นผู้ใหญ่ รวมไปถึงตุ๊กตายาง เมื่อก่อนการทำตุ๊กตายางนั้นไม่ได้เน้นความสมจริงอะไรมาก แค่เน้นผิวสัมผัสบริเวณนั้นให้นุ่มก็พอ แต่พักหลังมานี้ บริษัทที่ทำแล้วก็พัฒนาตุ๊กตายาง ก็เริ่มที่จะพัฒนาสินค้าของตัวเองมากขึ้น เปลี่ยนวัสดุจากยางมาเป็น ที พี อี เพื่อให้ได้สัมผัสที่สมจริงมากขึ้น ต่อมาก็มาเปลี่ยนเป็นซิลิโคนเกรดสูง เพื่อให้ได้สัมผัสใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้นไปอีก แล้วก็ยังมีทั้งหัว หน้าตา วิกผม ฟัน กระดูกข้อต่อนิ้วมือ แล้วก็อื่นๆเท่าที่เราจะจินตนาการได้ แถมบางเจ้าก็มีการ customize ให้ได้เป็นหน้าตาตามที่เราจินตนาการออกมา พอของมันสมจริงขนาดนี้ คนโสดก็ต้องแห่กันไปซื้อแน่ๆ ใช่ แล้วก็ไม่ใช่ครับ ก็ต้องยอมรับว่าคนส่วนมากซื้อไปเพื่อความบันเทิงทางเพศ แต่ในปัจจุบันการซื้อตุ๊กตายางนั้นมีหลายจุดประสงค์มากขึ้น บางคนซื้อไปเพื่อสะสมในตู้ บางคนซื้อไปเพื่อเป็นแบบลองชุดในเชิงพาณิชย์ แล้วบางคนก็ซื้อไว้เพื่อเป็นเพื่อนคอยอยู่ข้างๆ เสมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่ในห้องเพียงคนเดียว และที่น่าสนใจคือหลายคนซื้อมาเพื่อเป็นตัวแทนของคนที่เรารัก เนื่องจากการสูญเสียเขาไปนั่นเอง ในความเป็นจริงใครๆก็ต้องบอกให้ move on สิ แต่ถ้ามันมีอะไรมาแก้ pain point ตรงนี้ได้ แล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็ทำไปเถอะครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามการใช้งานตุ๊กตายางที่มีมากขึ้น ผู้คนก็เริ่มโอเคกับการใช้ชีวิตเพียงลำพังกับตุ๊กตาคู่ใจ เพราะหลายคนนั้นก็มีความเห็นไปในทางเดียวกันว่า การมีอะไรกับตุ๊กตายาง ตกหลุมรักกับตุ๊กตายาง หรือแต่งงานใช้ชีวิตกับตุ๊กตายาง เป็นเพราะว่าพวกเขาเลือกที่จะตัดปัญหาที่มักเกิดขึ้นในมนุษย์ เช่น คุณไม่ต้องการให้มีการตั้งท้อง คุณไม่ต้องการมีลูก คุณไม่ต้องการที่จะแคร์อารมณ์ว่าอีกฝ่ายจะมีความต้องการเหมือนกับคุณหรือเปล่า และในพฤติกรรมเหล่านั้นก็ทำให้ประชากรของญี่ปุ่นกำลังอยู่ในจุดพีคของการถดถอย จากสถิติมีการคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันห้าสิบ ประชากรภายในประเทศญี่ปุ่นจะมีจำนวนลดลงเหลือเพียงหนึ่งในสาม จากอัตราการเกิดใหม่ที่ลดลงเรื่อยๆในทุกๆปี ทีนี้อะไรจะสำคัญไปกว่ากัน การบริหารทรัพยากรมนุษย์เพื่อเป็นแรงงานในอนาคต หรือว่าเจตจำนงที่เราสามารถเลือกรักและเลือกที่จะใช้ชีวิตได้อย่างเสรี นั่นก็อยู่ที่มุมมองของเพื่อนๆแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสกู๊ปพิเศษที่เรานำเรื่องราวที่ไม่ค่อยมีใครมาเล่าให้ฟังมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ เพื่อนๆอยากจะลงลึกในประเด็นไหน หรือคิดเห็นต่างกันอย่างไรก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์มือว่างก็ไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเกมได้ไงด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม